ทุกคนครับ ChatGPT นะครับเขาเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่สามารถทำอินโฟกราฟิกแบบง่ายๆ ได้แล้วนะครับโอเคโดยที่เดี๋ยวในอินโฟกราฟิกนะครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมานะครับผมอยากจะทำการสร้างอินโฟกราฟิกเพื่อเป็น รูปภาพสวยๆนะครับเพื่อใช้ในการ present ให้กับเพื่อนพนักงานนะครับได้รู้ว่าวิธีการป้องกันตัวการดูแลทำอย่างไร วิธีการในการทำทำยังไงมาดูนะครับ ผมขอเริ่มด้วยการ new chat นะครับแล้วผมใช้ GPT-4o นะครับอันนี้ต้องเป็นแบบ plus นะครับโอเคโดยผมขอคำแนะนำวิธีรับมือแผ่นดินไหวนะครับแบบย่อเพื่อใช้ทำอินโฟกราฟิกในรูปแบบ step by step ครับตึ้งนะครับเขาบอกว่าแน่นอนครับอาจารย์เวทนี่คือตัวอย่างคำสั่งในการวิธีรับมือแผ่นดินไหว step by step ตูมตามโอ้โหขณะอยู่ในอาคาร อยู่นอกอาคารอยู่ในรถทำยังไงนะครับหลังจากแผ่นดินไหวทำไงนะครับถ้าอาจารย์เวทต้องการตึ๊กตึ๊กโอเคต้องบอกมาผมเลย prompt ต่อครับโอเคเดี๋ยวเรามา prompt ต่อครับช่วยสร้างอินโฟกราฟิกแสดงผลแบบแนวตั้งบอกเขาด้วยนะครับแนวตั้งแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับสีสันอยากได้แนวไหนผมว่าสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงโอเครูปแบบผมขอแบบแนวน่ารักไอคอนเรียบง่ายนะครับกลุ่มเป้าหมายครับเป็นเพื่อนเพื่อนพนักงานครับเน้นข้อความเข้าใจง่ายครับตุ้มเข้าไปนะครับตรงนี้รอเขาสักนิดหนึ่งนี่โอ้โห รูปภาพออกมาแล้วครับวิธีรับมือแผ่นดินไหวครับขณะอยู่ในอาคารโหดูรูปสิทุกคนสุดๆเลยนะนี่เป็นรูปแบบคนอยู่ใต้โต๊ะเลยนะครับโอ้โหอยู่นอกอาคารนะครับให้ออกจากอาคารเสาไฟต้นไม้ใหญ่ไปยังที่โล่งกว้างนะครับปลอดภัยขณะอยู่ในรถเป็นยังไงนะแล้วก็หลังรับมือแผ่นดินไหวทำไงครับตรวจสอบอาการบาดเจ็บซึ่งถ้าข้อมูลมาโอ้โหเกือบดีแล้วครับโอเคผมก็ prompt ต่อซึ่งที่จริงผมได้เอารูปภาพนี้เอาไปแปะนะครับทำ PowerPoint เนี่ยสวยงามเลยครับนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะแบบ regenerate อันนี้ก็สามารถ regenerate แล้วก็จนกว่าได้รูปภาพที่ต้องการนะครับนี่คือรูปภาพอันสุดท้ายของผมครับสวยงามเลยครับทุกคนทุกคนเอาไปลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับในการ prompt โดยใช้ความสามารถของ ChatGPT 4o ครับ